วิธีตั้งเวลาโพสต์บน Facebook เข้าไปที่แอปนะคะ Business Suite หรือ Creator Studio ก็ได้นะคะ ใช้ได้ สอง แอป ตอนนี้ Business Suite ยังใช้ได้อยู่ ก็คือให้กดบวกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดโพสต์หรือว่ารูปภาพ ถ้าเราเป็นรูปภาพเราก็กดเลือกรูปภาพได้เลย แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ อย่างในที่นี้จะใช้ตัวนี้ เสร็จแล้วก็กด next แล้วก็พิมพ์แคปชั่นหรือว่าข้อความ อันนี้ Copy มาแล้วกดวางนะคะ เสร็จแล้วกด next แล้วก็กด schedule for later แล้วก็เลือกเลยว่าวันไหน อย่างอันนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ tomorrow แล้วก็เลือกเวลา เช่นตอนนี้หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าก็ว่าไป เปลี่ยนเป็น เจ็ดโมงเช้าก็เลือกเลขเจ็ดนะคะ กดโอเค แล้วกด schedule แค่นี้เป็นอันเรียบร้อย กด schedule อีกทีนะคะ กดไปที่ schedule มาแล้วเห็นไหม ก็คืออันเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้นะคะ พอเจ็ดโมงเช้ามันก็จะเด้งขึ้นมาเลย